สุภฤกษ์เบิกล่าบรมนาถ จักรีราชแม่มิ่งฝันในสยาม จริยวัตรสุดประเสริฐเลิศงดงาม เทิดพระนามแซ่สองสดุดี ประชาราษฎร์รวมน้อมอภิวาท แด่องค์พระราชินีนาถเฉลิมศรี ทรงส่งเสริมศิลปาชีพทั่วธานี ทุกถิ่นที่ร่มเย็นพระเมตตา เฉลิมพระชนพรรษามหาสมัย ขอเทิดไท้องค์ราชินีศรีสยาม พระมารดาของแผ่นดินถิ่นไทยงาม รุดเรื่องรามรุ่งล่าศรีสากล ขออัญเชิญเทพเทวาพร้อมไตรรัตน์ น้อมมนัสอัญชุลีทวีผล ด้วยบุปผามาลัยพจน์บทนิพนธ์ เฉลิมชนมงคลสวัสดิ์พิพัฒน์พร ในอภิลักขิตสมัยเกษมศรี คู่พระบารมีองค์จักรีศรีสมร ทรงเกริกเกียรติกึกก้องนิรันดร ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน จังหวัดสระบุรี